เกรทเผยนิสัยจริงแพท ณปภาก่อนเปลี่ยนความคิดจีบ นิสัยแบบนี้ไม่ขอจีบ หากย้อนกลับไป เกรทวรินทร์รับสารภาพ เคยแอบชอบแพท ณปภา รับมุกจีบกันบอกทุกอย่างยันพ่อแม่ เรียกได้ว่าเป็นพระเอกขวัญใจใครหลายคนเลยทีเดียวสำหรับหนุ่มผิวเข้ม เกรทวรินทร์ด้วยบุคลิกท่าทางนิ่งๆ ของเจ้าตัวทำเอาสาวๆหลายคนใจละลายไม่น้อย แต่ใครจะรู้ว่าหนุ่มเกรทก็มีสาวที่แอบปลื้มอยู่เหมือนกัน ล่าสุดหนุ่มเกรทได้มาเยือนรายการ แต่โดนคุณแม่ยังสาวเผยมุกจีบสาวตอนเจอกันที่ช่องน้อยสี แรกๆ โดยหนุ่มเกรทจะเข้าไปทักว่าสวัสดีครับ ผมเกรทนะครับ ผมเพิ่งเซ็นสัญญาเป็นพระเอกช่องน้อยสี แม่ผมเปิดร้านจำหน่ายทองพ่อผมเป็นผู้กำกับ ซึ่งงานนี้หนุ่มเกรทยังยอมรับว่าก่อนเข้าวงการ ตนเคยแอบชอบสาวแพททำเอาเจ้าตัวแทบไม่เชื่อหูตัวเอง แถมยังบอกอีกว่าไม่น่าจะใช่ตน เพราะว่าเกรทไม่ชอบผู้หญิงแบบนี้ เขาชอบผู้หญิงสวยๆ ไม่ได้ชอบผู้หญิงกลิ่นตัวเปรี้ยวเหมือนตนทำเอาแฟนๆฟินจิกหมอนกันเลย ไม่แน่คู่นี้อาจจะเป็นคู่จิ้นคู่ต่อไปก็เป็นได้ จนต่อมาเกรทก็ได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่าที่เราไปออกรายการหนึ่งแล้วบอกว่าเคยจะจีบแพท ณปภา ออกรายการจริง ๆ แต่ก็ไม่มีอะไรนะ ตอนนั้นเหมือนเราเข้าช่องใหม่ๆ แล้วเราก็เจอเขา และผมก็ได้เล่นละครกับเขาด้วยทำไมตอนนั้นถึงไม่กล้าจีบแพท ไม่มีอะไรนะ ซึ่งจริง ๆ เราเห็นเขาน่ารัก แล้วก็ได้เล่นละครด้วยกัน พอเล่นละครด้วยกันได้รู้จักนิสัยใจคอก็เป็นเพื่อนกันดีกว่า คือมันเป็นการพูดแซวๆกันมากกว่า ผมแค่รู้สึกประทับใจผู้หญิง เกรทวรินทร์คุณรู้ไหมว่าทำไมคนที่เคย แล้วสุดท้ายเขาไม่จีบคุณรู้ไหม แพท ณปภาทำไมหรอคะ ฉันก็อยากรู้ เราเคยเจอกันคุณก็เคยชอบฉัน แล้วคุณก็เคยคิดจะจีบฉันแล้วทำไมคุณไม่จีบ ดูสิ ปล่อยให้ฉันไปมีบุตรกับคนอื่นแล้วเนี่ย คือผมอะไม่ใช่ไม่ชอบ คุณก็ยังสวยและน่ารัก แต่สิ่งที่ทำให้เราเปลี่ยนความคิดเหอะทำงานไปแล้วแบบ เออ คนนี้เป็นเพื่อนเหอะ ด้วยความนิสัยแบบโบ๊ะบะ ก็เลยเป็นเพื่อนไป